โปรแกรม ที อาร์ไนน์ตี้ กินแบบไม่ต้องอด ลดแบบไม่โยโย่ สวัสดีครับ ผมชื่อบอยครับผมเคยลดน้ำหนักมาหลายวิธีแล้ว ก่อนเข้าโปรแกรมเนี่ยผมน้ำหนัก หนึ่งร้อยสอง กิโลเมื่อปลายปีครับ ไปบริจาคเลือดก็ไม่สามารถบริจาคได้ เพราะว่าเกณฑ์มันเกินมาตรฐานครับ ผมก็เลยเจ็บใจแล้วก็คิดว่าถ้าเราอยากเป็นคนที่ให้คนอื่นเนี่ยเราต้องเข้มแข็งแล้วก็ดูแลตัวเอง ก่อนเข้าโปรแกรมเนี่ยผมขึ้นไปอยู่ที่ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ครับ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงได้เลย จนกระทั่งมีคนแนะนำให้ลองโปรแกรม ที อาร์ ไนน์ตี้ ผลลัพธ์จากการเข้าโปรแกรม สาม เดือนทำให้ผมสามารถบริจาคเลือดได้ เกณฑ์ทุกอย่างอยู่ในค่าปกติ ซึ่งเป็นค่าที่ผมไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้ว ผมไม่ได้เจอแฟนมา สี่ เดือน แฟนผมกลับมาอีกครั้ง บอกว่าเหมือนได้แฟนใหม่เลย เพราะว่าน้ำหนักผมเนี่ยหายไป ยี่สิบ กิโลครับ ส่วนเคล็ดลับที่ทำให้ผมสามารถลดน้ำหนักได้เนี่ย ผมเรียนรู้และเข้าใจครับ เรียนรู้คือเรียนรู้จากประสบการณ์การลดน้ำหนักที่ผ่านมา สิบแปด ปีว่าวิธีการลดน้ำหนักที่ผ่านมาของผมลดผิดวิธีมาตลอด ผมขอบคุณโปรแกรม ที อาร์ ไนน์ตี้ ที่ทำให้ผมดูดีขึ้นหล่อขึ้น ผมขอเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนลดน้ำหนักได้อย่างถูกวิธีด้วยโปรแกรม ที อาร์ ไนน์ตี้ ครับ